แม่งบาด เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อันนี้นวดหลังบ่ อ๋อเดี๋ยวว่าทุ่มมึงสิบ่
มุมนี้ก่อนมุมนี้ก่อนเดี๋ยวอาจารย์ว่าส่องเสกคน
โอ้ยเห็นแห้งแต่เพื่อน ไปเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
นอนตรง นวดชานี่หลังการเข่งขัน
เห็นตีนกูว่าเพื่อน
วะ
ตายกู กูคือบ่ได้เฮ็ดหยังนะมื้อนี้
มึงลงเตะอยู่เพื่อน
มึงลองเตะอยู่ มีรูปมีคลิป
บักไทยไปต่อเขา2-1สองลูก หมอเหรอหมอ
ต่อ หมอต่อราชภัฏเด้
เออ
เป็น
เอ้ยบักอันนั้นเนาะบักอย่างว่าบักคิว ต่อสองลูกบักไทยเอาล่องเอา50 บาท
ยังไงแบบ
อ๋อมันก็เรียบร้อยแล้ว
เวลาไม่เหมือนเด้เตะ20 นาที
มันมืด
ว่า
มันมืด
ที่จริงเครื่องสองเนี่ยต้องเปิดไฟแล้ว
ไฟมันบ่มี ไฟมันขาด ปีหน้าว่าเฮาเจ้าภาพ
เปิดตั้งแต่ตะเวนยังขึ้นเลยบ่
ยังใหม่แท้
<laughs> บ่ลงไหม
โกปี้ โกปี้ มานวดให้เขานวดไหม
มึงลงเตะอยู่บ่ มึงลงเตะอยู่บ่
โอ้ เบนดิ้งเบนดิ้งเลยเบนดิ้งเลยเพื่อน
เอาเลยได้อันนี้ นักกีฬาได้อันนี้
กูนวดก่อนการแข่งขันนะอาจารย์มาเล่นเร็วแรงเพิ่นว่าแม่งเหงื่อกูแตกเลย
กูว่าแม่นกูอาบน้ำไหม
โอ้
กูเริ่มฮ้อนแล้วนี่
ร้อนขนาดเลย
เข้าไปตัดเสียงตัดหยังใส่เอาบ่
เออก็กูจงไปเลย
เขาส่งเลยเด้
มันสิเบิ่งจะทานวะ
มา
แม่ตายกู
พวกเสียเก่งขาเสีย ต้องเก่ง
กูว่าได้กินนะ กูพยายามสิเก่งหมองอื่น แม่งเปิดปุ่มเขาบักห่าเนาะแม่งดังโป๊ะแม่งว่ะ
เอออ้ายอันมันเล่นกองกลางนะผู้ใดฮะเสก
ผู้ใด
อันเล่นกองกลางเบอร์หยังวะ56บ่หรือเบอร์หยัง
ทีมไผ
ทีมเฮาน่ะ
มีบักแซกกับบัก
อัน พวกซื้อเตะน่ะ
บักขี้ไส้นะ
เขาเตะซ้ายหรือเตะขวาวะ
มันมีเตะซ้ายกับขวา
อันกองกลางตัวตันๆนะ
กองกลางตัวต่างๆแม่งขี้ไส้มันซื้อแซก
บอลยูนปีใดนะ
โอ้ยถือไข่หำหัวครับ
บ่ถือ พอดีนี่
มุมนี้นะ
นี่
เออมุมนี้ได้ เลยมุมเดิมนี่แหละ แล้วเล่นดีอยู่ได้นะกองกลางเนาะ
อย่างนี้แกมาเว้านำกันซื่อ
แมนบ่มีเสียงเลย เกือบยิงได้ตั้งหลายลูก
เอ๊ะฟรีคิกกูยังสิหายแล้วแม่งเซฟได้เซฟ
มึงอยากเก่ง
บ่ได้เก่ง
บ่คิดว่าสิมืดปานนี้
นะ คิดว่าสิ
สิทุ่มอยู่เด้นี่
18
แม่งว่าสิไปเตะบอลตัวนะสิบ่ได้เตะนะ
เตะใส่อยู่หั่นน่ะว่ะ
เอออยู่สนามนะ
เออจับกล้องให้บ้าง อุ้มหน่อยนะ
กูจะเอาใครเราก็เป็นนักกีฬานะแต่เราให้นวด
<laughs> กูก็นึกว่ามึงสิเสนอตัว <laughs> 3-1
เออ
เสกบอลอันนั้นจบแล้วบ่
บอลยัง
อันลีกอำเภออุดรนะแม่นหยังก่อน
ยังอีกโดน
บ่ยังอ๋อมันเป็นลีกเลยแม่นบ่นี่
จบเมษา
ถ่ายรูปเพื่อสิแล้ว มึงไปถ่ายเนี่ยได้ล่ะลูกส่งงานครับนายเนี่ย ถ้วยบักใหญ่นี่ ก็สิแล้วแล้วล่ะ
บ่ถ่ายบ่หยังค่ะ มีแต่สิกลับเดี๋ยวนี้
สูจุดถูตีพวกกูนวดอยู่ <laughs> เหงื่อแตกวันหนึ่ง
เหงื่อแตกโคตรมือ เอาเขาส่งเลยบ่ไอ้เฮ บ่อันนั้น
ส่งอันไหน
แม่น
มึงส่งคลิปเลยบ่
เออ
เอา
มันได้ส่งอยู่นี่
อาจารย์บอกว่า
ทางออกอีกก็ได้ มันบ่มีคนแล้ว มันจะบ่ได้ถูกตาม บักมันหนึ่งบักมันเออ <laughs> ใช่มันเสีย แต่ถึงยิงหลายลูกขนาดเนาะเขาจบบ่ได้ซื้อเนาะ เสือขาวมันก็กีนี่ <laughs> เออเล่นดีเลย
มันเล่นดีส่ง ตัวหม้อก็มีเด้นั่น
ประตูเหนียว
แม่นเบอร์7ฝั่งนั้นดีขนาดเลยฝั่งซ้ายบ่วะ
กับอันเกิดเขาป้าเขา
เหนื่อยละ
บักบักน้อยนวดให้บักอารันจะได้กัดทุกเสือกัดหมอน
อันสุดท้ายเลยเนาะ เหลือน้องอีกว่านี่
น้องน้อง
น้องน้องน้อง
ดีฟแล้วก็น้อง
อย่าดีๆไม่มีใครเห็น
มันเป็นยังเพื่อน มูนาฟีมึงเอาอยู่เพื่อน
มูนาฟีกแมงงานอยู่
งานมาเลยกูเคยงานแบบใส่ไปลอยน้ำไหม
หลุดดิ
รุดครับ
ดี
ไปหาปลา จานเจไปเดินมานวดเลยจานเจ
แล้วไปไหน
ไปงานศพ ย่าปะ
อยู่ไส
แม่นอยู่กรุงเทพมั้ง
แล้วกินเครื่องไปวะ
เห็นนั่งเครื่องไปแต่เช้า
ເຫື່ອຟົດເລີຍມື້ນີ້.
ເຫື່ອບໍ່ອອກນະແປກ ແຕ່ຖ້າເຫື່ອອອກນີ້ປົກກະຕິ.
ໜຶ່ງ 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 ໜຶ່ງ.